มุ้งสีตากล้วยไม้มี 2 แบบเป็นแบบสีพื้นแล้วก็หลังคามีลาย แบบสีพื้นทั้งหลังจะเป็นสีพื้นเป็นมุ้งกางสี่หู ถักเป็นลายเกล็ดปลา ทนทานไม่ขาดง่าย เวลากางออกมาแล้วโปร่งเย็นสบายนะซักได้ซักแล้วแห้งเร็วเป็นขนาด 4 ฟุตกว้าง 4 ฟุตยาว 6 ฟุตครึ่งสูงประมาณ 2 เมตร นอนได้ท่านเดียวถ้าอยากนอน 2 ท่านกว้าง 6 ฟุตยาว 6 ฟุตครึ่งสูง 2 เมตร ประมาณ 3 ท่านเลยกว้าง 8 ฟุตยาว 6 ฟุตครึ่งแล้วก็สูง 2 เมตร นอนเป็นครอบครัว 4-5 คนเลย 9 ฟุตกว้าง 9 ฟุตยาว 6 ฟุตครึ่งและสูง 2 เมตร มีหลายสีนะสีฟ้า สีทะเลนะคะออกเขียวอมฟ้า สีม่วงค่ะ สีเขียวนะคะ สีชมพูค่ะ มีลวดลายบ้างมุ้งเพดานดอกเป็นลายดอกสวยเลยนะคะ เป็นมุ้งกางสี่หู สีสันสดใสเป็นลายถี่เลยเป็นมุ้งเกล็ดปลาทนทานมากไม่ขาดง่าย โปร่งเย็นสบายอากาศถ่ายเทได้ดี ซักแล้วแห้งเร็ว มีด้วยกัน 3 ขนาด 4 ฟุตนอนได้ท่านเดียว นอนได้ 2 ท่านกว้าง 6 ฟุต นอนได้ 3 ท่านกว้าง 8 ฟุต ยาว 6 ฟุตครึ่งแล้วก็สูง 2 เมตร สีฟ้า สีม่วงค่ะ สีเขียว สีชมพูค่ะ